หลายคนสงสัยว่าทำไมซาโบเพิ่งได้ความทรงจำคืนมา ตอนเห็นข่าวการตายของเอสที่มารินฟอร์ด ความจริงมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นครับ ก่อนอื่นเหตุผลที่ชัดเจนที่สุด คือมันเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจรุนแรง ถึงขนาดรื้อความทรงจำขึ้นมาได้ แต่เหตุผลที่ลึกกว่านั้น เพราะในหน้าหนังสือพิมพ์ที่ว่ามีจิ๊กซอว์ครบทั้ง 3 ชิ้น ที่ทำให้ได้ความทรงจำกลับคืนมาต่างหากครับ ชิ้นแรกคือการตายของเอสอย่างที่บอกไป ชิ้นที่ 2 คือลูฟี่ที่อยู่ในเหตุการณ์ และไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่หลายคนน่าจะยังไม่รู้ คืออาคาอินุครับ เรามักจะเรียกอดีตพลเอกคนนี้ตามชื่อฉายาหมาแดง อย่างอาคาอินุ แต่ชื่อจริงของเขาคือซากาซุกิ ในภาษาญี่ปุ่นมันแปลได้ว่าถ้วยสาเก และจากข้อมูลบางแหล่งบอกว่าคำนี้มักใช้อ้างถึงการแลกจอกสาบาน อย่างกรณีของสามพี่น้อง หรือกรณีก่อตั้งกองเรือกลุ่มหมวกฟางก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อจิ๊กซอว์อย่างการตายของเอส ลูฟี่ และการแลกจอกสาบานมาอยู่บนหน้ากระดาษเดียวกัน มันเลยทำให้ภาพความทรงจำของซาโบกลับคืนมาในที่สุด และคิดดูแล้วมันก็เป็นตลกร้ายเหมือนกันนะครับ แก้วสาเกที่ผูกทั้ง 3 คนเข้าด้วยกันเป็นพี่น้อง กลับเป็นสิ่งที่พรากพี่น้องของทุกคนไปด้วยเช่นเดียวกัน หากอยากฟังเรื่องราวแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ